สวัสดีครับบอยครับวันนี้นะครับบอยพามาชมรถ Ford Everest นะครับรุ่น เทนนะครับราคาล้านสองสี่เก้านะคันนี้ต้องบอกว่าโปรโมชั่นพิเศษนะราคาพิเศษแล้วนะครับก็ยังแต่งให้แบบนี้ด้วยนะครับก็เริ่มจากตัวของฝากระโปรงด้านหน้านะครับคันนี้ก็ติดอะคริลิกนะครับคำว่าเอเวอเรสต์นะครับอของศูนย์นะครับสีดำนะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับของวิกเตอร์นะครับพร้อมกับ ม้ามีไฟนะครับตัวนี้ก็จะเลือกได้นะครับว่าจะเอาม้ามีไฟหรือไม่มีไฟนะครับพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับสีขาวตรงไฟ แอล อี ดี ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาสีเหลืองหรือสีขาวนะครับไฟตัว U นะครับนี่ไฟตัว U นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับก็เลือกได้ว่าจะเอาสีน้ำเงินหรือสีขาวนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของครอบไฟหน้าให้นะครับชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะครับรับกับชุดของกระจังหน้านะครับชุดสเกิร์ตวิกเตอร์ก็จะทำเป็นสีขาวตัดกับสีดำนะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่าลูกค้าก็สามารถเลือกแบบได้ด้วยนะครับจะมีสองเวอร์ชันนะครับอันนี้จะเป็นเวอร์ชันสองนะ แล้วก็ด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อก็จะเป็นแบบฟันเฟืองนะครับนี่ ก็จะมีเล่นมิตินิดนึงนะครับตัวคิ้วล้อนะครับจะเว้าตรงนี้นะคล้ายๆรูปเฟืองนะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กกับยางถูกเปลี่ยนใหม่นะครับปกติเนี่ยเอเวอเรสต์ เทนนะครับล้อแม็กจะเป็นขอบสิบแปดนะครับคันนี้ก็ใส่เป็นล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับ อ่าแม็กก็จะเป็นอ่าก้านวายสีดำนะครับพร้อมกับใส่ในส่วนของฝาครอบเบรกนะครับสีเขียวตัวยางเป็นยางดิเซนตินะครับ อ่าตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นยาง all terrain นะครับซีรีส์อยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ตัวรถเองนะครับก็จะมีราวหลังคาบันไดข้างมาให้นะครับคันนี้ก็ติดในส่วนของ อ่า wrap สติกเกอร์ครึ่งคันนะครับเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆนะ wrap สติกเกอร์ครึ่งคันสีดำเงานะครับแล้วก็มีกันสาดสี่ชิ้นนะครับของศูนย์แท้นะครับเบ้ากระมือเปิดสีดำนะครับมาแล้วก็คิ้วล้ออย่างที่ได้บอกไปนะด้านหลังก็ใส่ครอบเบรกเหมือนกันสีเขียวนะครับ นี่ด้านท้ายเองนะครับยังไม่หมดนะ ด้านท้ายนะครับในส่วนของไฟท้ายนะครับ ก็จะมีคาดท้ายนะครับคำว่าเอเวอเรสต์นะครับตัวนี้ อ่าเป็น อ่าเวลาเหยียบเบรกขึ้นสีสีแดงนะครับเวลาถอยขึ้นสีขาวนะครับแล้วก็ชุดสเกิร์ตนะครับสีขาวตัดสีดำนะครับปลายท่อแบบเลขแปดแบบอ่าโครเมียมนะครับนี่ ตัวรถ EVEREST เทนนะครับอ่าราคาล้านสองสี่เก้าเนี่ย ตัว ฝาท้ายนะครับเปิดขึ้นไปอย่างนี้นะแล้วก็จะมีเบาะ พับได้นะครับสองแถวสองแถวสามพับได้นะครับแถวแถวสองเนี่ยพับหกสิบสี่สิบแถวสามพับห้าสิบห้าสิบนะครับมีอ่าผ้าอ่าตัวใส่ฝาท้ายเพิ่มให้นะครับ ฝาท้ายก็เวลาปิดเราก็จะดึงตรงนี้เข้ามานะครับ อ่าแล้วก็มาปิดตรงนี้ นะครับ ดูด้านในกันนิดนึงนะครับ ด้านในนะครับ ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ มาให้นะครับ ตัวกุญแจ push start ไฟหน้าออโต้นะครับที่วางแก้วมีให้นะ cruise control นะครับมีให้นะครับ ตัว หน้าจอตรงกลางสิบนิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay Auto ได้นะครับมี Wireless Charge ให้ด้วยนะครับ ยู เอส บี Type A Type C มีให้นะครับนี่แล้วก็เกียร์ เล่นแบบ manual ได้นะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับโหมดการขับขี่มีให้สี่โหมดนะระบบป้องกันการลื่นไถลก็มีให้นะครับ Auto Start Stop มีให้ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า ถ้าใคร สนใจรถ Everest นะครับ ราคาล้านสองสี่เก้าพร้อมกับจัดชุดแต่งจัดเต็มให้แบบนี้นะครับ ก็สามารถสอบถามไปได้นะครับ ย้ำโทรศัพท์ไปนิดนึงนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือ add ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ